นี่คุกกี้เสร็จแล้วเพื่อนๆ หลังจากที่ทำกันมาเมื่อเช้า มีคนมาบอกว่ามันจะดีกินไหม <laughs> จะกินได้ไหม เมืองออกสลิด จะกินได้ไหม มีคนมา นี่คนทำ <laughs> อันนี้ อร่อย ทำออกมาเสร็จแล้ว อันนี้อันเล็ก เราจะชิมให้ดูว่ากินได้หรือเปล่า กินได้ ได้
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
อร่อยนะ อร่อยนะ โอ้ย แล้วก็ทำขายด้วย 20 บาท รีวิวได้ที่ยิ้มแมว อันนี้ก็กินได้ เดี๋ยวชิมให้ดู เฮ้ยแข็งอ่ะ อร่อยแต่แข็งมากนะ กินได้นะ20 บาท อยู่ตรงบ้านยิ้มแมวข้างบ้านน้องไม้ซุกี้ ตามมาซื้อได้ ทั้งกำลังอบ